สวัสดีครับ ชื่อต้นน้ำนะครับวุฒิวัฒน์วงศ์อารี ตอนนี้ก็เป็น trainee marketing ของโรงแรม Intercontinental Phuket ครับ การใช้ Xiaomi มันทำให้เราอะ represent ความจริงแบบ reality ได้ชัดเจนอะไรเงี้ย ทั้งสีกล้อง ความคมชัด รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยเก็บแบบ รวบเลย
ถ้าเจอที่กว้างๆให้ใช้เลนส์แคบๆ ถ้าเจอที่แคบๆ ให้ใช้เลนส์กว้างๆ
White balance ก็คือปรับอุณหภูมิสีนะ ปรับให้มันฟ้า
ก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์เราจะคิดก่อนเสมอว่าภาพในหัวเราเป็นอะไร จากตอนแรกที่เราวิสวยเราก็ถ่าย แต่ว่าเรามีลูกเล่นมากขึ้นดูตาราง9ช่อง จะดูเรื่องสีการจับคู่ตรงข้ามทำให้ภาพของเรามันมีสีสันแล้วมันก็มีมิติมากขึ้น
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีจิรพัฒน์นาวาทองนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับประสบการณ์กับ Xiaomi นี้ผมว่าเกือบ10 ปีนะครับถ้าคุณไม่เคยใช้เนี่ยแล้วคุณมาใช้เนี่ยคุณจะติดใจครับ
เลนส์มุมกว้างอ่ะอย่างที่ผมบอกว่ามันเก็บอะไรมาได้เยอะแบบมันกว้างแล้วมันก็เลยแบบดูวุ่นวายบางทีเราก็เอาเฟรมเนี่ยมาใส่เพื่อลดความวุ่นวายได้
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับเพราะได้เอาไปปรับใช้แน่นอนเพราะว่าสิ่งที่พี่กิตสอนวันนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ทั้งกล้องใหญ่กล้องเล็กกล้องโทรศัพท์ได้หมดเลย
นี่ก็รู้สึกสนุกนะครับแล้วได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากนะครับแล้วเพิ่งรู้ว่าเจ้าเนี่ยมันชัดมากครับ
Xiaomi.